กอื่น
สัพเพ
วายัง
รัตนังปณี
ตัง
หรือรัตนะ
ใดอันประณีตในสวรรค์ นะโน
นะโน
สมังอัตติตถา
คเต
นะ ทรัพย์และรัตนะนั้น
เสมอด้วย
พระตถาคต
ไม่มี
เลย อิทัง
ปิพุทเตรัตนัง
ปานีตัง
พุทธรัตนะ
แม้นี้
เป็นรัตนะ
อันประณีต
เอเตนะสัจ
เจนะ
นะสุวัต
ถิโหตุ
ด้วย
สัจวาจานี้
ขอความสวัสดีจงมี อายัง
วิลาคังอมตังอปานีตัง
ยทัชคาสั
อายมุนี
สมา
หิโต
พระสักย
มุนี
มีพระ
หฤทัย
ดำรงมั่น
ได้บรรลุธรรมอันใด อันเป็นที่
สิ้น
กิเลส
เป็นที่สำรอก
กิเลส
เป็นอมฤตธรรม
อันประณีต
นะ
เตนะธรรม
เมนะ
สมาธิ
ยินที ธรรมชาติ
อะไรอะไร
เสมอด้วย
พระธรรมนั้น
ย่อม
ไม่มี
อิทัง
ปิธรรมเม
รัตนัง
ปณีตัง
ธรรมรัตนะแม้
นี้
เป็นรัตนะ
อันประณีต
เอเต
นะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ
ด้วยสัจ
วาจานี้
ขอความสวัสดีจงมี ยัง
พุทธเส
โทปริวัน
นที
สุจิงสมาธิ
มา
นันตริ
กัญญามาหุ
พระพุทธเจ้าผู้
ประเสริฐสุด
ทรงสรรเสริญแล้ว
ซึ่ง
สมาธิ
ใจ
ว่าเป็นธรรมอัน
สะอาด
บัณฑิต
ทั้งหลาย
กล่าว
ซึ่ง
สมาธิ
ใดว่า
ให้ผลโดย
ลำดับ
สมาธิเตนะ
สโมนวิชติ สมาธิอื่นเสมอด้วยสมาธินั้น
ย่อมไม่
มี
อิทังปิธรรม
เม
รัตนัง
ปณีตัง
ธรรมรัตนะแม้นี้
เป็นรัตนะ
อันประณีต เอเต
นะสัจเจ
นะ
สุวัติโห
วั
ตุ
ด้วยสัจ
วาจานี้ ขอความสวัสดีจงมี เยบุคลาอันทสตังอปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ บุคคลแปดจำพวกสี่คู่ อัน สัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว เตทักขิ
นายา
สุขตัส
สสาวกา บุคคลเหล่า
นั้น
ควรทัก
แก่ ทักขิ
นาทาน
เป็นสาวก
ของพระตถาคต เอเต
สุทิน
นานิมหา
ปลานิ
ทานที่บุคคล
ถวายแล้ว
ใน
ท่านเหล่านั้น
ย่อมมีผล
มาก
อิทัมปิสัง
เค
รัตนัง
ปานีตัง สัง
สังฆรัตนะ
แม้นี้
เป็นรัตนะ
อันประณีต
เอเต
นะสัจเจ
นะสุวัต
ติโหตุ
ด้วยสัจวาจา
นี้
ขอความ
สวัสดีจงมี
เยสุปยุต
ตา
มานัส
สา
ทานเท
นะนิ
กานิ
โน
โคตมัสสนังหิ
พระอริยบุคคลเหล่าใด
ใน
ศาสนา
ของพระโคดมประกอบด้วย
ความเพียร
ดีแล้ว มีใจ
มั่นคง
เป็นผู้ไม่
ไม่มีความ
ห่วงใย เตนะ
ติปัตตา
อมตังวิไทย ลัทธามุตนิพุต พุทธมา
นา พระอริยบุคคลเหล่านั้น
บรรลุ
อรหัต
ผล
ที่ควรบรรลุ
ยังลงสู่อมตะนิพ
นิพพานได้ความดับกิเลสเอง
เสวยผลอยู่ อิธรรม
ปิสังเค
รัตนัง
ปานีตัง
สังฆรัตนะ
แม้นี้
เป็นรัตนะ
อันประณีต
เอเต
นะสัจเจนะ
สุวัต
ติโหตุ
ด้วยสัจ
วาจานี้
ขอความสวัสดิ์จงมี ขีนัง
ปุรานัง
นวังนัตถิสัง
ภวัง
วิรัตจิตยติเกภวัต
สมิง
พระอริย
บุคคลเหล่าใด
ผู้มีจิตอันแล้วในภพ
ต่อไป
มีกรรม
เก่า
สิ้นแล้ว ไม่มีกรรมใหม่เป็น
เครื่องสมภพ
เต
ขีณบีชา
อวิรุณ
ฉันทา
พระอริย
บุคคลเหล่านั้น
มีพืชอันสิ้น
แล้ว
มีความ
พอใจ ไม่งอกงามแล้ว
นิพพันติที
ลา
ยถายัม
ปฏิโก
อิทัมปิสัง รัตนัง
ปณิตัง
เหมือนประทีป
อันดับไปฉะนั้น
สังฆรัตนะ
แม้นี้
เป็นรัตนะ
อันปณี
เอเต
นะสัจเจนะ
สุวัต
ติโหตุ
ด้วย
สัจวาจานี้
ขอความ
สวัสดีจงมี
อหังวิปัสสนากรรมฐานัง
อหังวิปัสสนากรรมฐานัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะนิพพานะ
นิสรณะนิพพานะ
สัจฉิการณัตถายะ
สัจฉิกรณัตถายะ
อนุโมทนาสาธุ กับญาติโยมที่ร่วม เจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติให้มั่นคงยิ่งขึ้น ได้สาธยายรัตนสูตรเป็นไงครู ไปใช้ในงานมงคล แต่เราก็ไม่เคยแปล ไม่เคยรู้ เราก็รู้ได้แต่ นิมนต์พระ มาเจริญ แล้วก็นั่งฟังกัน กลัวจะไปสวดพร้อมพระ จะบาป ก็เลย คงจะได้บุญเยอะแหละนะ <laughs> ที่อยู่กันนั่นแหละนะ เป็นไงอ่ะผลส่งผลมา เงินได้ 10,000 นี่ ได้ 10,000 เท่านั้นไอ้คนที่ยังไม่ได้ก็ พยายามต่อไป ไอ้คนที่ได้มาก็เริ่ม จะหมดอีกแล้ว จะเริ่มหมดอีกแล้ว ก็ถือว่าโชคดีนะได้ 10,000 นี่ คนที่ไม่ได้ก็ พยายามต่อไป โยมเกสร ได้หรือเปล่า ได้ยัง ได้หมดแล้วใช่ไหม คนง่อยเปี้ยเสียขาเขาให้หมดแหละ คนหูตาไม่สะดวก เขาให้หมดคนเป๋คนไป คนทำตะไล ต่างๆแต่ ที่น่าสนใจที่เราสาธยายมา พระอริยะ บุคคลเหล่าใด ผู้มีจิต อันหน่ายแล้วในภพต่อไป มีกรรมเก่าสิ้นแล้ว ไม่มีกรรมใหม่ เป็นเครื่อง สมภพ หมดทั้งกรรมเก่า กรรมเก่าก็ไม่สามารถจะส่งผล กรรมใหม่ก็หมดแล้ว พวกเราง่ายๆกรรมเก่าก็เหลือหลาย กรรมใหม่ก็มากมี เราก็ยังหวังได้สักหมื่นนะ ถ้าอยู่ต่อไป ในบทสวดนี้จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจ นะ คือต้องอธิบายความว่า เจริญ พุทธมนต์แปลเนี่ย มีความรู้ มีความเข้าใจ ได้ มนุษย์เป็นผู้ที่มีจิตใจประเสริฐ มนุษย์นี่ เป็นผู้ที่มีจิตใจสูง มนุษย์ การบำเพ็ญบารมีก็จะได้มาก บวชประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ คือหาวิธีที่จะพ้นทุกข์เยอะกว่า สัตว์อื่นๆอย่างเทวดาหรือพรหมเนี่ยเขาก็ฟังธรรมเท่านั้นแหละ ของเราเนี่ยยังมีฟังธรรมสาธยายธรรม พิจารณาธรรม ปฏิบัติธรรมสนทนาธรรม เยอะ หนทางที่จะพ้นทุกข์ของมนุษย์เนี่ยเยอะมาก แต่มนุษย์ประมาทก็ไม่มีทางอีกเหมือนกัน หมดหนทาง เพราะ ถูกความประมาท ปิดกั้นไว้แล้ว ก็ บอกว่า ไม่มีเวลา ไม่โน่นไม่นี่ไม่นั่น นั่นคือความประมาทของมนุษย์60 ปีเสื่อม70 ปีเริ่มโค้งงอ80 ปีงอ90 ปีหลง100 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตาย เทวดาชั้นจาตุม มีอายุ500 ปีทิพย์ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดานี่ชั้นนี้นี่ เราเนี่ย50 ปี50 ปีของมนุษย์ จึงจะได้วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาชั้นนั้น ชั้นที่หนึ่ง คิดดูที่ล่ะ เรายังอายุของเรานี่ยังประมาทกันขนาดเนี้ย ดูดิ50 ปีเพิ่งได้วันเดียวของเทวดาชั้นเนี้ย โยมสอนได้ถึงวันหรือยัง วันกว่าๆเองไงในชั้นจาตุมเนี่ยคิดดูดิล่ะ ยังประมาทขนาดนี้คิดดูดิได้วันเดียวของเขาแล้วนะเทวดาเขาอยู่กันนะ ดูดิ ฉะนั้นก็อย่าได้ประมาท มาระลึกถึงพระรัตนตรัย มาระลึกถึงจะพร้อมกันหรือไม่พร้อมกัน ไม่ได้มีเจตนา เราไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่น แต่เรามีเจตนาที่จะ สั่งสมบุญกุศลของเรา สุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ วันนี้อนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลนี้จงเป็นปัจจัย ให้เข้าถึงฝั่งคือพระนิพพาน ด้วยกันทุกท่านเทอญ
สาธุ
อิมินาปุญญา
กัมเมนะอุปัชฌายะ คุณุตตราอาจาริโยปกา ยะ มาตาปิตาจายาตากาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชา
กุณ
วันตา
นาดา
ปิจา
พระม
มาลา
จาอิน จาตุโร
กปาลา
จาเท
วตาย
โม
มิตา
มนุษ
สาจา
มัจจตา
เว
ริกา
ปิจา
สัพเพ
ตาสุขีโหตุ
ปุญญานิ
ปากาตานิเม
สุขังจา
ติวิทัง
เท ตุ
กิปัง
ปาเป
นะโมมะตัง
อิมิ ปุญญา
กัมเม
นาอิมิ อุทิศ
เสนะ
จากขิป
ปานัง
สุระเพ
เทวะตันหุปาทา
นาเข
ทานัง
อเย
สันตาเน
นินาธรรม
มา
ยาวะ
นิพพา
นาโต
มัง
นา
สันตุ
สัพพทา
เทวะ
ยะถา
ชาโต
ภะเว
ภะเว
โอจุ
จิตัง
สติ
ปัญญา
สันเล วิริ
ยังหินา
มา
ลาคันตุโนกาสังกาตุจาริเยสุเม
พุทธาธิ
ปะวะโล
นา ธัมโม
นาโท
วโร
ตโม นาโถปัจเจก
พุทโธ
จาสังโฆ
นา
โต
ตโร เตโส
ตมา
นุภา
เวนะ
มาโล
กาสัง ลาพันตุมา
แผ่เมตตา สัพเพ
สัตตา
สัตว์ทั้ง
หลาย
ที่เป็น
เพื่อนทุกข์
เกิดแก่
เจ็บตาย
ด้วยกัน
หมดทั้งสิ้น
อาเว
ลา
จงเป็นสุข
เป็นสุขเถิด
อย่าได้
มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยา
ปัชชา
จงเป็น
สุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคา
จงเป็นสุข
เป็นสุขเถิด
อย่าได้
มีความทุกข์กาย
ทุกข์ใจ
เลย
สุขี
อัตตานัง
ปริหา
รันตุ
จงมีความ
สุขกายสุขใจ
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้า
พระเจ้า
ขอตั้ง
สัจจะอธิษฐาน
ด้วยอำนาจ
นุภาพแห่งบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญ
แล้วในวันนี้
จงเป็น
ภาวะปัจจัย
เป็นนิสัยตาม
ส่ง
ให้เกิด
ปัญญาญาณ
ทั้งในชาติ
นี้
และ
ชาติหน้า
ตลอดชาติ
อย่างยิ่ง
จนถึง
ความพ้นทุกข์
คือ
พระนิพพานเถิด
อะระหังสัม
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมัง
นามัสสามิ
สุ
ปฏิปันโน
ภะคะ
วะโต สาวกสังโฆ
สังฆัง
นามามิ
สัพพิติโย โยมา วัน โย ธนะสนิ จัตตา ธรรม วัฏ อายุวัน สุขัง พระลัง สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ เป็นวันคล้าย วันสวรรคต พระบาทสมเด็จ